อ่ะสอนนี่
ค่ะ <laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะอาจารย์แบบ
นะ
แบบฟอร์ม
ฟอร์ม
ข้อสอบข้อสอบด้วย Google Form
ค่ะ เราก็เข้ามาที่ Google Drive ของเรานะคะ แล้วก็กดบวกใหม่ค่ะ แล้วก็ทำแบบทดสอบที่ไม่มีข้อมูลค่ะ คลิกเข้าไป
อืม
ตรงฟอร์มชื่อเราก็พิมพ์บทตรงตรงนี้
นี่
ชื่อและบทของเรา บทที่เท่าไหร่ ชื่ออะไรค่ะ
แบบทดสอบบทที่สมมติ
ของของตัวเอง
อ่าบท
หก
แบบทดสอบบทที่
เอาเอาใหม่ มันมันต้อง ไม่ได้ ไม่ได้ ต้อง
พิมพ์ทับ
ครอบ
ครอบ
พิมพ์ทับไปเลย
อืม ครับแบบทดสอบแบบทดสอบ
บททดสอบ
อุ้ย
อืมมันอย่างไร
ทดสอบที่หก
ไหนแบบ ไม่มีแบบ
แบบทดสอบอะคะ
แบบทดสอบเออ
เอาใหม่ ครอบ
เห็นอย่างคะวะ
เออทุบเครื่องทิ้ง
แบบทดสอบบทที่หก
ค่ะ
อืม อ่ะดูนะดูใครไม่ทำดู จากนั้น
เรื่อง
อันนี้มันหัวกระดาษ
ใช่
อ่าฮะ
แล้วถ้าเปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงไหน
เปลี่ยนชื่อไฟล์ คลิกตรงนี้ค่ะ
ตรงนั้นชื่อไฟล์จะไปอัตโนมัติ
ใช่
โอเค
เลย
ใช่คลิกเขาก็จะก๊อปไปอัตโนมัติเลย
มันไปอัตโนมัติเลย
อันนี้ก็คือเรื่องใช่ไหม
โอเค
เรื่องต่อกันเลยจ้ะ
โอเคเดี๋ยวเขาใส่ทีหลังก็ได้ดูอย่างอื่นก่อน
โอเค
มาเริ่ม
ทีนี้ กดบวกตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะถามคำถาม ว่าชื่ออะไร
นักเรียน
ชื่อนามสกุลค่ะ
ชื่ออะไร ยืนยิ้มข้างหลังก็ชื่ออะไร
ค่ะ
ชื่อ
สุนารีค่ะ
ชื่อ ชื่อนามสกุล
ไม่ใช่คือ
ใช่บรรทัดเดียวกันได้บ่
ชื่อก็จะเป็นคำตอบตรงนี้เลือกคำตอบสั้นๆนะคะ
อ่าฮะ
โอเค
เอา
นามสกุลจะใส่อีกช่องหนึ่งใช่ไหมคะ ก็กดบวก
เฮ้ย
ต่อกันเลย
หรือว่าชื่อ
ชื่อหรอปะขีดนามสกุล
ชื่อนามสกุลเออเดี๋ยวอยู่ด้วยกันเลย นิยมอยู่ด้วยกัน
อย่าทำเยอะๆ
นิยมอยู่ด้วยกันชื่อกับนามสกุล
โอเคแล้วก็คำตอบสั้นๆ
อะไรอีก
แล้วก็ไปบวก เอ้ยจำเป็น
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหม
จำเป็นค่ะ
อ่าจำเป็นก็ติ๊กค่ะ แล้วก็
แล้วก็บวก
บวก
บวก
บวกเพิ่มว่าจะถามอะไรอีก รหัสนักศึกษา
ฮะ
ค่ะ คำตอบสั้นๆ จำเป็น กับบวกเพิ่มอีกสักอันหนึ่ง
บวก
อะไร
เป็นห้อง ห้องเรียน
อืม
ค่ะ อันนี้จะเป็นช้อยหลายตัวเลือกก็คือพิมพ์ตรงนี้ได้เลย ทรบทรจุดบจุด
ทอ รอบอ
ทรจุดบจุด
หนึ่ง
หนึ่งทับหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่หนึ่งทับหนึ่ง
ทำไม่ใช่อะ แล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ สักสองห้อง ทรบ
ทอรอจุดบอ จุด
หนึ่งทับสอง
โอ้ย หนึ่งทับสองโอ้ย โอเค
จำเป็นไหมคะ
จำเป็นค่ะ
โอเค ทีนี้เราจะมาทำส่วนที่สอง คลิกไหนคะ คลิกตรงนี้
ข้างล่างตรงนี้
อืม
เออใช่
อืม
โอเค
ใช่เออ
จ้ะ
ปึ๊บ
ส่วนที่สองจะเป็นคำถามที่เราจะถาม ยกตัวอย่างเช่น
เดี๋ยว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 ตรงนี้กัน
สองบวกสอง
ตรงนี้ต้องตั้ง
นี่ค่ะ
ต้องตั้งเป็นส่วนที่
จากส่วนที่หนึ่งไปไหนตรงที่ที่ลูกศร
ส่วนที่สอง
ลำดับดาวลิส
ไปส่วนที่สอง
มันสามารถข้ามไปข้ามมาได้สมมติเรามีหลายส่วน
อ๋อ แล้วก็ใส่ช้อย ใส่ชื่อ
ที่อะไร
ชื่อ
ตั้งคำถาม
ไม่ใช่
เออใส่ชื่อ
ก็คือก็คือแบบทดสอบ
แบบทดสอบบทที่หก
ตอนนี้เป็นส่วนแบบทดสอบนะครับ
อ๋อ ทดสอบบทที่
ส่วนใหญ่ข้อสอบ
โอเค
ตรงคำสั่งเขาเขียนไว้ว่าอะไรเวลาก่อนทำข้อสอบ
ให้
เลือกคำตอบที่ถูกต้องใช่ไหม
เออตรงนี้จะใส่ตรงนี้จะใส่ตรงนี้
ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้อง
เอ่อ
เพียงหนึ่งข้อ
เออประมาณนั้น
เพียงหนึ่งข้อได้เหรอ ไม่
ต้องกับพ่อแล้วล่ะ
โอเค
โอเค แล้วก็มา
จากนั้นเริ่มข้อสอบเลย
ตั้งคำถาม คลิกตรงคำถามจ้า
โอเค
อันนี้เป็นโจทย์
แล้วก็ตั้งเลย
โจทย์
ลงบวกลบเลขธรรมดากัน
อย่างเช่น สองบวกสอง
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
เท่ากับเท่าไหร่
เออเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนโจทย์
สองบวก เอ้า อ๋อ ฮะ สอง
เท่ากับ
ค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ตัวเลือกที่หนึ่ง สาม สี่ ห้า
โอเค
ก็จำเป็นไหม
จำเป็น
แล้วก็เฉลยคำตอบค่ะว่าข้อไหนถูก
โอเค
ให้กี่คะแนน
เอา นะ
ตอนนี้ที่จะลืมกันเยอะ
ให้กี่คะแนน
ห้าคะแนน
สมมติว่าโอ้ห้าเลยเหรอข้อละห้า ปกติแล้วข้อละหนึ่งข้อละหนึ่ง
ให้เยอะ โอเคค่ะ
ปกติคนส่วนใหญ่จะลืมตรงนี้
ค่ะ
ลืมให้คะแนนคือทำหมด ร้อยข้อแต่ไม่ได้สักคะแนน <laughs> ก็มีเหมือนกัน
โอเค
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งลืมอะไรหรือเปล่า
ลืม
ลืมอะไรไหม
เฉลยคำตอบ
ลืมอะไรไหม
เฉลยแล้วค่ะ
ลืมครูว่าสงสัยจะลืมอะไรสักอย่างแล้ว
อัน อันนี้บอก
ไม่ใช่ เสร็จสิ้นไป
เสร็จสิ้นค่ะ
ลืมอะไรครับ
ลืมลืมสามจุดนี่
ลืมตรงนี้ครับเออตรงสามจุด
ค่ะ
ไป สลับ ใช่ ส
สลับกันเลือก
สับช้อย
ช้อยจะวิ่งไปวิ่งมาทีนี้
โอเคค่ะ
ตอนนี้ช้อยวิ่งไปวิ่งมาคลิกตรงสามจุดตะกี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สลับช้อย
แล้วก็มาตั้ง
ส่วนสลับข้ออยู่ตรงไหน
มาตั้งค่าค่ะ
หรือตะกี้เราตั้งค่าอย่าง
ยัง
ยังค่ะ
ยังเลย
ค่ะมาตั้งค่าทีหลัง
โอเค
ค่ะ
อันนี้ตั้งเป็นแบบทดสอบเลยถูกแล้ว
ตรงนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นภายหลัง
ตอนนี้เป็น ภายหลัง
ค่ะ ส่วนนี้จะปิดหมดเลยค่ะ
อะไรอีก
เพราะว่า จะได้ไม่รู้คำตอบ ค่ะ
ช่องตอบกลับ
แล้วก็ช่องตอบกลับ
เลือกอะไร
ค่ะ จำกัดให้ตอบได้เพียงหนึ่งครั้ง
ครั้งเดียว โอเคการนำเสนอ
แล้วก็อัน การงานนำเสนอ นี่สับเปลี่ยนลำดับของคำถามก็คือช้อยจะ
ตรงนี้ ไม่ใช่ช้อยไม่ใช่ช้อย
คำถามคำตอบ
ไม่ใช่คำตอบ
อ่ะ
อันข้อ
คำถาม
คำถาม
ข้อข้อ
ข้อข้อ
สลับข้อ
คำถาม
คำถามจะสลับ
สลับ เออสลับข้อวิ่งวิ่งมาสมมติมีสิบข้อจะวิ่งไปวิ่งมา
ข้อจะสลับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้สลับข้อส่วนข้างในตะเกียสลับครับสลับช้อยโอเคนะเข้าใจนะ
สลับช้อย โอเค
โอเคเราก็ไปเพิ่ม
เสร็จ แล้วก็
ไปที่คำถาม ไปเพิ่มข้อถัดไปคลิกที่
คลิกที่ตรงนี้ค่ะ
บวก
ค่ะ
โอเคแล้วก็ทำงี้ไปจนที่เรา
จะได้ข้อสอง
ว่าเราจะทำกี่ข้อ
ค่ะ
ทีนี้วิธีการส่ง
ค่ะ ไปที่การตอบกลับ
อืมอ่า
ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้คืออะไร
เปิดรับคำตอบ
กดแล้ว
อ่า ถ้าจะเปิดสิบ สิบโมง สิบโมง สมมุติตอนนี้นะคะ เก้าโมง เราก็ปิดไปก่อน คลิกมันจะปิด ถ้า ถ้าสิบโมงก็เราก็ค่อยมาเปิด
ต้องเปิด
อือฮึ
ให้เขาสอบ
เองนะ
ถ้าหมดเวลาก็มาปิดตรงนี้ค่ะ
ก็จะทำไม่ได้
โอเค
นักเรียนมาสายมาสิทำข้อสอบ
แล้วก็
อือฮึ
การส่ง อ่าลิงก์
การดู
ตรงนี้ ใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ตรงไหนที่
<laughs> ดู
ส่ง
เออส่ง
ส่ง
จะเป็น จะเป็นลิงก์ที่เราจะ copy ไปให้นักเรียนหรือว่า
อืม
คนที่จะตอบคำถามค่ะ
อืม
ตัด
ตัดให้
โอเค
มันสั้นลง
ก็คือคัดลอกส่งไปให้เขาค่ะ
คัดลอก
อืม
เข้า เข้าลิงก์ของเรา
นี่คือคัดลอกอย่างนี้
อ่ะแล้วเราโอ เค
โอเค ก็คือ
แล้วก็กดออก
เดียว
แล้วก็สุดท้ายใช่ สุดท้ายก็จะเป็น สรุป
เออ
ใน Excel ค่ะ ก็สร้าง
ที่สร้าง
ว่านักเรียนคนนี้เข้าสอบกี่โมง ชื่ออะไร
ได้กี่คะแนน
ได้เท่าไหร่ค่ะ
อืม
ก็สามารถบันทึกดาวน์โหลดไฟล์ ดาวน์โหลด เป็น Excel ค่ะ ก็จะทำงานง่ายขึ้นค่ะ ขอจบ
โอเค
ขอจบค่ะ ขอจบ
ขอจบ
จบพอจบกันเหรอ
ขอจบ
<laughs> ขอจบ
พอจบต้องขึ้นปีสองกันนะถึงจะจบได้
<laughs>
จบจบการนำเสนอแค่นี้ก่อนโอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ